คนเขาตั้งใจจะมามาดูมีความสุขแต่นี่มึงตั้งใจจะมาตีกันมันคนละเรื่องกันเลยถ้ามึงอยากจะตีกันนะมึงไปเวทีมวยดีไหมตีมาต่อยกันอย่างนี้มันขี้หมาป่ะ มาตีอวดสาวเหรอผู้หญิงเขาไม่ชอบผู้ชายแบบนี้หรอก พวกมึงทำหน้าเท่านั้นแหละ ถ้ามึงเก่งจริงมึงต้องเก่งแบบบัวขาวเก่งแบบแสนชัยเออสมรักคำสิงห์อย่างนี้สามารถพยักอารมณ์อย่างนี้ คนเขาตั้งใจจะมามาดูมีความสุขแต่นี่มึงตั้งใจจะมาตีกันมันคนละเรื่องกันเลยถ้ามึงอยากจะตีกันนะมึงไปเวทีมวยดีไหม นั่นแหละ ตีกันอย่างนั้นแม่งได้เงินด้วยนะครับเผลอๆแม่ง ดูที่บัวขาวอย่างนี้นะแสนชัยอย่างนี้ ยอดมวยสุรินทร์ทั้งนั้นน่ะ เออ แต่มึงมามามาตีมาต่อยกันอย่างนี้มันขี้หมาป่ะ ตีอวดสาวเหรอผู้หญิงเขาไม่ชอบผู้ชายแบบนี้หรอก พวกมึงทำหน้าจน ถ้ามึงเก่งจริงมึงต้องเก่งแบบบัวขาวเก่งแบบแสนชัยเออสมรักคำสิงห์อย่างนี้สามารถพยักอารมณ์อย่างนี้ พี่น้องชาวสุรินทร์ครับขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับสห ตำรวจทหารอสรปภทุกฝ่ายเลยนะครับคงจะเหนื่อยกันมากเลยนะครับไม่เคยมีคอนเสิร์ตไหน ที่มีการกั้นการตีกันได้ดีเท่ากับค่ำคืนนี้เลยนะครับ มีที่เดียวจังหวัดสุรินทร์นะครับอย่าไปตายนะออกไปเฉยๆค่อยๆออกไป อย่าไปทะเลาะกันข้างนอกเหมือนปีก่อนแม่งไปตายห่าข้างนอกอีก ชีวิตไม่มีค่าเลย ขอให้ชาวสุรินทร์โชคดีมีความสุขครับกับงานช้างปีนี้แล้วเจอกันใหม่นะครับ
เอายิงกันเฉย
มีน้อง มีน้องที่ น้องที่เขารู้จักกันกับลูกอะค่ะ แล้วเขา เขาแชตมาบอกว่า "แม่ น้องโดนยิงนะครับ" ผมก็งง อะไรอย่างเงี้ยว่า น้องโดนได้ไง ไปคนละที่กันน่ะค่ะ แล้วคนที่ไปด้วยกับน้องอะแชตมาบอกน้องอีกคนหนึ่ง แล้วก็เขารู้จักกับแม่ไง ก็เลยแบบแชตมาบอก แม่ก็เลยแบบมาที่แม่ตอน แม่รู้ตอนประมาณตีห้าอะค่ะ
อืม
เพราะว่า เพราะว่าแม่นอน ใช่ไหมคะ แม่เข้ากะตอนตีห้าอะค่ะ แล้วมา แล้วก็เลย แม่ก็เลยถามว่า "เป็นอะไร?" น้องก็เลยบอก "โดนยิง" บอกผมก็ไม่รู้ แม่ก็เลยมาโรงพักอะค่ะ ลางานมาโรงพัก
อืมอืม อืมครับแล้วส่วนสาเหตุเราคิดว่าเกิดจากอะไรที่ลูกเราโดนแบบเนี้ย
แค่นั้น น่าจะไปกับเพื่อนอะค่ะ ไปกับเพื่อน แล้วเพื่อนอาจจะมีเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว
มีเรื่องผู้หญิงอะไรเข้ามาด้วยใช่ไหม
ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่ก็ นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน น้องก็บอกว่าไม่ ไม่ใช่หรืออะไร แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าแม่ก็ไม่ได้แบบ
อืม
อยู่เมืองก็ไม่ค่อยไอ้นั่น เขาจะอยู่บ้านนอกอะค่ะ นาน ๆ เขาจะมาสักที
อืม
มวยสุรินทร์ทั้งนั้นน่ะ เออ แต่มัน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 ตีมาต่อยกันอย่างนี้มันขี้หมาป่ะ